Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 13 กันยายน 2023 ซีรีส์ ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ วันที่ 6 ในช่วงเวลาที่แห้งแล้ง เราเคยเผชิญกับฤดูกาลอันแห้งแล้งในชีวิตฝ่ายวิญญาณหรือไม่ หลายครั้งเรายอมปล่อยให้ความยากลำบากเป็นข้อแก้ตัว เพื่อจะเลือกความสะดวกสบาย โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์มักจะไม่แสวงหาความบริสุทธิ์ เราถูกดึงดูดเข้าหาความบาปและความเห็นแก่ตัว พระธรรมฮักกัยบทที่ 1 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 12 กล่าวว่า เพราะฉะนั้น ท้องฟ้าที่อยู่เหนือพวกเจ้าจึงระงับน้ำค้างไว้ และแผ่นดินก็ระงับพืชผลของมันเสีย และเราก็เรียกความแห้งแล้งมาสู่แผ่นดินและเนินเขาต่างๆ มาสู่ข้าวเหล้าองุ่นใหม่ และน้ำมัน มาสู่ผลผลิตต่างๆที่มาจากพื้นดิน มาสู่มนุษย์และสัตว์เลี้ยง และมาสู่ผลงานทั้งหมดที่ทำจากมือ และเศรุบบาเบล บุตรเชอัลทิเอล และมหาปุโรหิตโยชูวา บุตรเยโฮซาดัก พร้อมกับประชาชนทั้งหมดที่เหลืออยู่ ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา และถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะฮักกัย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเขาทั้งหลายทรงใช้ท่านมา และประชาชนก็เกรงกลัวเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ นิสัยของเราและลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆในชีวิต ส่งผลต่อความสามารถในการได้ยินเสียงพระเจ้าอย่างไร ความยำเกรงพระเจ้า ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ และช่วยให้เราเรียงลำดับความสำคัญในการดำเนินชีวิตกับพระองค์อย่างไรบ้าง เราจะจัดลำดับความสำคัญของการนมัสการ การอธิษฐาน และการใคร่ครวญพระวจนะให้มากขึ้นได้อย่างไร เพื่อที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของเราในช่วงเวลาที่แห้งแล้ง พระธรรมสดุดีบทที่ 63 ข้อ 1-6 กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหย ที่ซึ่งไม่มีน้ำ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอน และใคร่ครวญถึงพระองค์ทุกๆยาม สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่แสวงหาพระเจ้า เราจะเตรียมชีวิตและอุปนิสัยของเรา ให้พร้อมเผชิญฤดูกาลอันแห้งแล้งในฝ่ายวิญญาณได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยเราให้ได้ตระหนักว่า ยังมีพื้นที่ใดในชีวิต ที่เรากำลังมัวสร้างบ้านของตนเอง แทนที่จะเตรียมชีวิตให้พร้อมสำหรับการทรงสถิตอันบริบูรณ์ของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้กระหายหาพระองค์ในทุกเวลา ขออย่าทรงปล่อยเราไปจากประสบการณ์ในการสถิตของพระองค์ เราอยากจะสรรเสริญพระองค์ อยากจะยกย่องและถวายเกียรติพระองค์เช่นนี้เรื่อยไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน